สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เพจคอร์สออนไลน์ by คุณเล็กนะคะ วันนี้มาไลฟ์กันช่วงกลางคืนนะคะ ก็ตัดเป็นคลิปวิดีโอนะ สวัสดีทุกคนนะคะที่อยู่ในเพจคอร์สออนไลน์ที่ติดตามใหม่ทุกคนนะคะที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะ เพจคอร์สออนไลน์ by คุณเล็กยินดีต้อนรับค่ะ และวันนี้นะคะก็เป็นความชุ่มฉ่ำจากสายฝนนะ ฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะ เย็นฉ่ำมาก ใครที่จะหลับพักผ่อนนะคะ ช่วงนี้ก็แบบเย็นสบายนะคะ หลับได้สบายเลยนะ วันนี้เรามีหัวข้อคุยกันนะคะ ก่อนอื่นก็ขอเกริ่นนิดนึงนะ เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วช่วงวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ครูเล็กได้มีโอกาสได้ไปทดสอบความรู้ด้านภาษาอังกฤษนะคะ เป็นมาตรฐาน ซี อี เอฟ อาร์ ของสหภาพยุโรปนะคุณครูภาษาอังกฤษทั่วประเทศเลยนะคะ จะต้องสอบวัดความรู้กันนะคะ ซึ่งร่วมกับมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะคะ กับสพทนะคะ คือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของไทยเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ วัดความรู้ของคุณครูนะคะ เพราะต่อไปนี้นะคะ คุณครูจะต้องมีความเชี่ยวชาญของอาภาษาด้วยนะคะ ทุกกลุ่มสาระเลยนะคะ ทุกคุณครูทุกท่านจะต้องได้รับการประเมิน ซึ่งในปีนี้นะคะ ก็ถูกแรนดอมมา ครูเล็กก็ได้มีโอกาสไปสอบนะคะ และ ในปีหน้านะคะ คุณครู แต่ละกลุ่มสาระก็ก็ต้องไปสอบวัดความรู้เช่นกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ปีต่อปีนะคะ ซึ่งเอ่อเมื่อสองปีที่แล้วคุณเล็กได้มีโอกาสไปทดสอบความรู้ด้านภาษาอังกฤษนะคะ ก็อยู่ในระดับ บี หนึ่ง นะคะ ก็คือ Intermediate ได้มีโอกาสได้มีรายชื่อ เข้าไปอบรมในบูตแคมป์นะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ สิบสี่ถึงสิบห้า วัน แต่ว่าช่วงนั้นติดติดงานนะคะ ก็ลูกก็ยังเล็ก ก็เลยไม่ได้ไปอบรมนะคะ ก็ปีนี้ก็มาสอบอีกนะคะ เพื่อวัดความรู้เป็นปีเป็นปีไปนะคะ ฉะนั้นก็จะต้องรักษาระดับมาตรฐานภาษาอังกฤษของเราเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการฟังพูด การอ่าน การเขียนนะคะ ซึ่งมีความสำคัญอย่างมากเลยนะคะ ฉะนั้นก็อยากจะให้เราทุกคนนะ ได้เล็งเห็นความสำคัญของภาษาอังกฤษเช่นกันนะคะ เพราะว่าเอ่อที่เขาให้สอบเนี่ย เพื่อที่ต้องการเอ่ออย่างเวลาเขาไปอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ คุณครูคุณครูต่างชาติที่เป็นชาวยุโรปเองนะคะ ก็ ได้สอบมาตรฐาน ซี อี เอฟ อาร์ นี่ก็ถือว่าเป็นตัวการันตีอย่างหนึ่งนะคะ เขาจะได้ใช้ภาษาอังกฤษได้นะคะ ในระดับที่แบบ ระดับดีทีเดียวนะคะ ฉะนั้นก็คุณครูไทยเราก็สอบนะคะ สอบเพื่อเป็นมาตรฐานของตัวเองเช่นกันนะคะ วันนี้นะคะเพจคอร์สออนไลน์ by คุณเล็กจะพูดถึงพลังงานค่ะ พลังงานชีวิตเราจะหาได้จากที่ไหน อะไรจะเป็นตัวช่วยผลักดันนะคะ เรื่องของพลังงานชีวิต flow พลังงานที่ดีๆนะคะ ครึ่งปีหลังนี้แล้วนะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้ว คุณเล็กก็เลยมาพูดถึงเรื่องของพลังงาน ซึ่งใน อี พี ที่หนึ่งคุณครูเคยพูดไปแล้วนะคะ ก็ย้อนกลับมาเพื่อรีเมคให้ทุกคนได้จำอีกครั้งหนึ่ง พลังงานที่เราจะติดต่อกับจักรวาลได้มันมีเยอะแยะ มันเป็นแบบนี้มีไหมคะที่แบบว่าเออเรารู้สึกว่าเราท้อ เรารู้สึกว่าเราเหนื่อย เรารู้สึกว่าเออมันต้องการบูสต์พลังงานขึ้นมานะคะ วันนี้คุณครูเอาเรื่องของพลังงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับพลังงานชีวิตของเรา โฟลว์พลังงานชีวิตของเรานะคะ ว่าจะติดต่อกับจักรวาลได้อย่างไร ติดต่อกับจิตภายในของเราได้อย่างไรนะคะ ซึ่งหลายคนบอกว่าอาจักรวาลคืออะไร ถ้าคุณครูจะบอกว่าอาจักรวาลนั้นก็เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ของเรา เหมือนกับเวลาเราเป็นเด็กแล้วเราต้องการขอว่าเราอยากได้สิ่งนี้สิ่งนี้ คุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่ใจดีมากนะคะ คุณพ่อคุณแม่รับฟังแล้วก็ให้จัดให้สมควรที่ควรจะได้นะคะ และเอ่อขอในปริมาณที่แบบว่าคุณขอใหญ่ไว้เลยนะคะ คุณแม่คุณพ่อจัดให้อยู่แล้วอย่างนี้นะคะ อ่ะ ฉะนั้นเรื่องของพลังงานธรรมชาตินะคะ คุณครูจะแนะนำสถานที่ต่อไปนี้ให้คุณได้ไปใช้ชีวิตแล้วก็รับเอาพลังงานนั้นเข้ามานะคะ อ่า ครูจำได้ว่ามันจะมีอยู่ประมาณสี่ที่นะคะ แต่ถ้าที่ไหนที่คุณเห็นว่าอ่าเป็นพลังงานที่ดีเช่นกัน คุณก็เขียนไว้ใต้โพสต์นะคะ เดี๋ยวคุณครูเล็กจะกลับมาอ่านนะคะ ถ้าคุณครูเล็กพูดไปก็ย้อนกลับไปฟังใหม่นะคะ เอาละค่ะ สถานที่แรกนะคะก็คือ อ่า ที่ทะเลค่ะ ที่ทะเล ทะเลนี้เป็นพลังงานจักรวาลใหญ่มากๆนะคะ เป็นสุดเวิ้งว้างเลยที่เราสามารถติดต่อกับจักรวาลได้นะคะ คุณสามารถที่จะไปรีแลกซ์ ไป slow life ไปเดินแตะกับชายหาด ดูนกชมไม้ได้นะคะ หรือจะไปสัมผัสกับน้ำทะเล อ่ะ มันก็ให้ความรู้สึกเย็นใจนะคะ ที่ทะเลก็จะเป็นพลังงานอย่างหนึ่ง คุณสามารถขอได้เลยค่ะ คุณอาจจะไปยืนอยู่สักที่หนึ่งแล้วคุณหลับตา คุณนึกถึงคุณอยากจะได้อะไร คุณก็บอกกับจักรวาลออกไปนะคะ เป็นพลังงานที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ และจำไว้เลยตรงไหนที่มีพลังงานของน้ำนะคะ จะเป็นพลังงานที่ไหลเวียนดีมากๆนะคะ อย่างที่สองนะคะ สถานที่สองที่คุณครูแนะนำก็คือเป็นแม่น้ำลำธารนะคะ อาจจะเป็นริมคลองก็ได้ ฉะนั้นตรงที่เป็น อ่า เป็นริมคลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงตรงนี้ก็สามารถดูเรื่องราวของชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในละแวกนั้นก็ได้นะคะ คุณสามารถที่จะ เอ่อ ไปพักผ่อนแบบ slow life ได้นะคะ เขาเคยเห็นสถานที่บางที่นะคะ ที่เปิดเป็นโฮมสเตย์แล้วเราก็สามารถไปรีแลกซ์ไปผ่อนคลายไปสัมผัสวิถีชีวิตแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะ ก็ไปดูเวลาเขาพายเรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราก็เข้าไปสัมผัสกับชีวิตของชาวไร่ชาวสวนได้เช่นกันนะคะ อ่า อย่างที่สามนะคะ ก็คือป่าไม้นะคะ หรือภูเขา ป่าไม้หรือภูเขา อ่า เหมือนตอนสมัยปริญญาตรีนะคะ คุณครูก็มีโอกาสได้ไป ไปเที่ยวกับเพื่อนครูนะคะ ที่ภูกระดึงนะคะ ที่ภูกระดึงจังหวัด เลยนะคะ ได้มีโอกาสไปพักผ่อนเป็นภูเขาเลยนะ โอ้สูงมากนะคะ ใช้เวลาในการปีนหน้าผาจำไม่ได้ว่าชื่อหน้าผาอะไร รู้ตัวมันตั้งสูงมาก แล้วเราก็ขึ้นไปนะคะ ไปแต่ละชั้นแต่ละชั้น ตอนนั้นยังมีพละกำลัง ยังมีแรงอยู่ ก็จะปีนขึ้นไปนะคะ แบบ พอไปถึงนั้นมันรู้สึกภูมิใจมากนะคะ พอถึงยอดเขาปุ๊บ อย่างแรกที่ทำเลยคือนอนค่ะ <laughs> อย่างแรกที่ทำเลยคือนอน เพราะว่ามันสูงมากนะคะ สูงแล้วก็เราภูมิใจนะที่เราปีนขึ้นมาถึง เขาบอกว่าอยากจะพิสูจน์รักแท้ต้องไปที่ ภูกระดึงค่ะ ดูว่าเขารักเราจริงไหมนะ เออ อพอเราขึ้นไปปุ๊บ เจ้าหน้าที่ป่าไม้นะ เจ้าหน้าที่วนอุทยานนะคะ โทษที เจ้าหน้าที่วนอุทยานนะคะ เขาก็จะแนะนำว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไง ก็มาดูที่แผนที่แล้วก็เที่ยววนไปตามเข็มนาฬิกา แต่ต้องกลับมาก่อนถึงหกโมงเย็นนะคะ เพราะว่าเป็นเวลาที่เอ่อสิงสารสัตว์อะไรเงี้ยที่เขา หากินช่วงกลางคืนเขาเริ่มออกแล้วนะคะ ฉะนั้นก็ ต้องรีบกลับมาให้ทันที่พักนะคะ ก็พอตกกลางคืน อ้อลืมบอกไปช่วงที่ไปเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ ก็จะได้ตั้งตั้งแคมป์ตั้งกองไฟกัน แล้วก็ดูทะเลหมอกช่วงเช้าๆนะคะ ช่วงเช้านี้ได้ไปดูทะเลหมอก พอตกกลางคืนก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะมีเสียงหมาหอนนะคะ จะเป็นหมาในนะคะ ก็ได้บรรยากาศฟีลลิ่งของ เจ้าป่าเจ้าเขาอะค่ะ คือเจ้าเจ้าป่าเลยนะ เหมือนซิมบ้าในเรื่องของ เรื่องอะไรนะการ์ตูนเรื่อง The Lion King อะค่ะ ให้ความรู้สึกว่า What can you feel the love tonight เพลงเพราะมากนะคะ ช่วงนั้นฟังแล้วรู้สึกว่า โอ้โห มันมันอิน มันได้บรรยากาศ มันได้ความรู้สึกที่ดีๆนะคะ กลับมาด้วยนะ เอ่อ อันที่สี่นะคะ อันนี้คุณครูแนะนำนะ อ่า ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้แล้วแต่นะคะ ก็คือที่วัดค่ะ ที่วัดจะเป็นพลังงานอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ เป็นพลังงานของ อ่า สายขาว พลังงานของคนมีบุญนะคะ คนไม่มีบุญนี่เขาแทบจะไม่เข้าวัดนะคะ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้เหมาใครนะ เพียงแต่ว่า อ่า เราหยอกกันเล่นๆนะคะ ก็คือถ้าคุณมีโอกาส คุณได้เข้าไปที่วัดนะคะ คุณได้เข้าไปศึกษาธรรมะ คุณได้ไปฝึกปฏิบัติสมาธิสั้นๆนะคะ คุณไม่ต้องเอาแบบเอาเป็นเอาตายหรือแบบนั่งซะจนปวดเมื่อย เพียงแต่ว่าคือเอาที่เราไหวอะค่ะ ที่เราไหว ที่วัดก็จะเป็นพลังงานอย่างหนึ่ง เป็นพลังงานของสายบุญ พลังงานของคนมีบุญ คนใจบุญนะคะ ที่เขาไปที่นั่นนะ แล้วบางวัดนี่ก็จะจัดธรรมชาติได้อย่างสวยงามนะคะ ไม่แพ้สถานที่อื่นเลยนะ ไม่แพ้สวนสาธารณะเลยนะ เราเข้าไปนะคะ เราเข้าไปที่วัดนะคะ เราก็จะได้ไปฝึกเรื่องของการปฏิบัติสมาธินะคะ นะคะ ไม่แพ้สถานที่เช่นสวนสาธารณะเลยนะคะ เราสามารถเข้าไปใช้บริการที่นั่นได้ฟรีๆค่ะ และยังได้ interactive นะคะ ปฏิสัมพันธ์กับผู้คนที่นั่นด้วยนะคะ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ว่าเขามีวิถียังไงเราเขาใช้ชีวิตอย่างไรนะคะอ๋อก็จะมีทั้งคนเฒ่าคนแก่ที่เขา ไปที่วัดกันนะคะ ในฐานะที่เราเองเป็นคนรุ่นใหม่นะคะ มันก็จะมีแกลบเรื่องของแกลบช่องว่างระหว่างวัยอยู่นะคะ เราสามารถที่จะเข้าไป เรียนรู้ได้นะคะ ได้เข้ากับ ผู้คนนะคะ มีปฏิสัมพันธ์ได้พูดคุยกันนะคะ นอกจากนี้แล้วที่วัดนะคะ ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งทุกคนสามารถเข้าไปนะคะ เรียนรู้กันไปศึกษาธรรมะไปพูดคุยกันนะคะ ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ คุณก็จะได้พลังงานดีๆกลับมาค่ะ และสี่ที่นะคะที่ครูแนะนำไปนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ เป็นทะเล เป็นภูเขา หรือเป็นวัดนะคะ ถ้าหากว่าคุณมีสถานที่ที่น่าสนใจกว่านี้นะคะ คุณเขียนลงใต้โพสต์ค่ะ แล้วก็แชร์โพสต์นี้ออกไปให้เพื่อนคุณด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะว่ามีใครอีกหลายๆคนนะคะ ที่เขาต้องการความช่วยเหลือ ยังมีใครอีกหลายๆคนนะคะ ที่เขาคิดหาหนทางไม่ออก คุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยเขาได้นะคะ แชร์โพสต์นี้ออกไปนะคะ และครูเล็กหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านทุกคนนะคะ ได้เอาไปใช้นะคะ และได้เอาพลังงานชีวิตนั้นกลับคืนมาสู่ตัวเรานะคะ และเจอกันในคลิปหน้าค่ะ คอร์สออนไลน์ by คุณเล็ก สวัสดีค่ะ